FC ถามว่าพี่ด้าจะบอกหวยไหมลูก ฮะ บอกหน่อยได้ไหมครับ น้องกวนอีกแล้วทุกคน <laughs> บอกหน่อยได้ไหมลูก อ๋อไม่ได้ไม่บอกเหรอ อ๋องดก่อนใช่ไหม เราอารมณ์ดีไหมเนี่ย อารมณ์ไม่ดีทุกคนเป็นไงครับอารมณ์ไม่ดีน้องกวนเหรอลูกเหรอ เนอะ น้องเยอะเนาะ น้องกวนใครๆก็อยากอยู่ใกล้พี่ด้าไงคะทุกคนพี่ด้าเขาเนื้อหอมทุกคนเอ้ยนี่ดูดูไอ้แสนรู้ทุกคน ดูคุณนายแสนรู้แสนรู้ แสนรู้ ตกลงบอกหวยไหมลูก ไม่บอกเหรอ หรือว่ารออารมณ์ดีก่อนใช่ไหมลูก ฮะ อารมณ์ดีไหม รออารมณ์ดีเหรอลูกเหรอ เหรอ หะนะคะทุกคนชัดเจนเนาะ